สวัสดีครับ สวัสดี FT TP ทั่วโลกนะฮะ
ไปไม่ถอนไม่ถอนละไปนะ
ภารกิจที่ในสวนไผ่เรายังไม่จบนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะฮะคุณผู้ชมนะครับนะตัดออกมาเป็นลำๆแบบนี้นะฮะอ่ะอ๋อนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมานะแต่งตาออกนี่นะฮะ เห็นไหมเป็นตาตาอย่างเงี้ยเราต้องเอาออกให้หมดเลยเนาะนะครับ แล้วก็ตัดเป็นท่อนหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะฮะ ไอ้ลำใหญ่เนี่ยเราก็ต้องนะฮะเอาไปเฉาะเป็นสี่ชิ้นเป็นสี่ท่อนสี่ท่อนนะครับ ถ้าลำเล็กนะฮะมันสามารถสวมไปในท่อได้พอดีนะฮะนี่ก็จะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปลองดูนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทดลองดูนะครับนะฮะไซส์ที่เราตัดออกมาเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะเราจะมาลองใส่ดูนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นลำใหญ่นะฮะมาดูว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะฮะนี่นะ นี่ได้อยู่พอดี
ไปก็ไปชุมชน
แต่เรามันก็ต้องต้องไปเหลาอันนี้เพิ่มอีกเนาะนะฮะต้องไปเหลาตาออกอีกนะฮะให้มันเนียนกว่านี้นะนะครับ
อ๋อนี่เสือเอาอันนั้นมาเลย
นี่ผู้เชี่ยวชาญ มันใช้ได้ไหม
ถ้าอย่างนี้ก็ดีนะนี่นะถ้าแบบนี้ไซส์แบบนี้ก็ได้อยู่นะฮะ
หืม แบบนั้นเลย
นี่เสือ
ที่เราเราต้องปักลงดินอย่างนี้นะครับ
ถ้าแบบท่อนใหญ่เราต้องอันนั้นใช่ไหม เราต้อง
ถ้าได้เราจะไปขนแบบนี้มานี่เอาละพอเลยนี่ไม่ต้องตัดอีก
มันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนผ่านั่นแหละ
เอาเราก็ช่วยกันนะละ
ผ่าได้อยู่
มันก็ไม่ยาก
ผ่าได้อยู่
ไปพี่ฝนดีกว่า
ถ้ามีคนผ่านะ
เออ เรานี่แหละผ่าทุกคนนี่
อ่ะอ่ะทุกคนฮะ ไปลุย
เนี่ยโพด
เพราะว่าเราไปตัดแล้วเราไม่มีแรงเลื่อยแล้ว อันนี้พอดีไหม
ตัดในที่มือใน
มา
เออนั่นละ
ปานบานนึงบ่ล่ะ
ฮะ
สี่ไหม
เหมือนก็เปลี่ยนกันข้าวเปลี่ยนกันเขาก็ได้
พ่อพอดีเลย
อืมว่าหมายถึงไปตัดอยู่ก่อนอ่ะป้าในบ้านถึงสิเมือยเหรอเข้ามานะ
ตันไปเต็ม
โอ้โหทั้งตัดทั้งดึงเนาะ
ตัดเอา เนาะ
ดึงเท่าไหร่มันเหนื่อย
ใช่ เราเราไล่เราไล่คะแนนแต่ว่าหน่อยนะ
ได้เอาคันเบ็ดป้าให้บ้านบ่
ก้อยนี่แหละ
ไปซิดเบ็ดบ่
จะไปตกปลา
ไหน
นี่ยังนี่ยัง
ฟังให้ดีสระบัว
เอาอะไร
เออ
สระบัว
ไม่เอาอะไร
เออ
เอ้ยคันเบ็ดเขาได้คันเบ็ด
นี่ดิ เอาคันเบ็ดเดี๋ยวไปตกเบ็ด
โอ้ยายอันนี้ต้องตัดยาก ไปดูแล้ว
ค่อยจะไม่ไปไปตกเบ็ดหรอก
เขาจะไปตกแต่งห้อง
ค่อยจะไปยามตรง
เขาจะไปซื้อต้นญี่ปุ่นมา
ไปที่สระบัวใช่ไหม
เออ ที่สระบัว
ก็ใส่รี่ไง
แทงตะแรงตะแรงแตง
ตอนเย็นๆไปนั่งคอนเทนต์ตกปลา
เย้
อ๋อเอาไปทำอะไรเออเอาไปก็ได้
แรงตะแรงตะแรงแตง
โอ้ยพลังจ่า
อือหือ
แต่มัน มันป้องเท่าเผาข้าวหลามเลยเนาะ
เออถึงบอกทำข้าวหลามพอดีเลยเนี่ย
แต่ไม้มันแก่แล้วมันไม่ได้
เออ
ได้แกก็หอมเหมือนเดิม
ไม้อันนี้เขาเผาอยู่บ่
จะติดขากล้องนะ
ไม่ใช่ไม้นี่เขาไม่ได้
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม้นี่มันไม่ติดเจี้ย
เอาเหรอ
ไม่มีเหี้ย
อ๋อ
มันไม่มีกระดาษ
ข้าวหลามมันต้องมี
มันไม่มีเยื่อ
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 โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว FC นะคะ
มันไม่มีเยื่อใยรู้ไหม
ค่ะก็
มัน
เดี๋ยวนั่งดีกว่าปะ
มันเด็ดขาดไปเลย มันตัดขาดไปเลย ไม่มีเยื่อใย
เดี๋ยวก็มีผู้ใหญ่ใจดี เลี้ยงข้าวจาวันเนี้ย
ฮะ
เออ
จัดไป
หมูกระทะ
เออ
หมูกระทะ โอ้ยจ่าอยากกินหมูกระทะ
โอ้ยหมูกิน
เอ้ยสามทีขาด
ดาด้าหันหน่อยเร็ว
ตัดอันนี้ออกหน่อย
ดาด้าจับหันให้หน่อย
มีหรือเปล่า
ไม่ไม่จ่าเอ็มตัดอันนี้ออกหน่อยตัดอันนี้ออกให้มันเหลือข้อข้อ
หมูกินหมูบ่
ให้มันเหลือข้อ ให้มันเหลือ ตัดอันนี้ออกให้มันเหลือตามันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เสียม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราก็เสียมบอก
เออ
อืม
จ่าบอกว่าไม่เป็นไรคนละครึ่ง
อ้าวเสือ อย่าไปตัดตรงข้อสิ
ขัน
ฮะ
อย่าตัดตรงนี้ มีดอย่าฟันหรอ
เหรอ
เออถ้าตัด
ใครบอก
ค่อยนี่แหละบอกนะ
มีหน้าไม่ได้ตรงนั้นหรอ
เอ็ม
เออ มันมันจะหักไปเลยนะ
เขาใช้คนละครึ่งเลย
มันจะมันจะแหว่งไปเลยนะ
คนละครึ่งไม่ใช่หารกันคนละครึ่งนะ
เพราะมันแข็ง เราต้องเราต้องตัดเลยเลยตาไปอีก
เขาใช้คนละครึ่ง
สมัครไม่ทัน
หน่อยนึง
มันกรอบนะไม่ดา
ไม่ได้หรอกเป็นข้าทหาร
มันกรอบนะตรงเนี้ย
โอ้ยมันกรอบที่ไหน
เขาไม่ให้หรอก
ก็ให้อยู่แต่ไม่ทัน
นี่ไงมันจะมีเยื่อเยื่อมันจะทำให้ไม้กรอบ
นี่คนหลวเป็นคนหลวงกินเงินหลวง อัดเงินหลวงอีก
เบาๆเบาๆเบาๆ
รอเอาตรงนี้เสืออยู่รอเอาไม้นี่เสืออยู่เลย
แล้วหันหน่อยได้ละ
รออยู่
เออ
อ้าวปลายมันยังไม่อันนั้นเลย
เสียขาด
อ่า
มาขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีก โอ้โห
มาเมาหมดเมาหมด
เอาขนาดนี้เลยเออนะ
หมดเมาหมด
โอ้
เหมาเหมาเหมา
จ่าเมาจ่าเมา
กบก็เป็นไม่ได้เลยจ้าเพราะว่าเราก็ต้องไปเสี่ยมอยู่ดี
ตัดเดี๋ยวค่อยไปตัดปลาย
ไม่ต้องไปตัดมัน
ปลายมันยังไม่ได้ตัด
เริ่มปลายมันก่อน แล้วถ้า
ไม่ต้องเอา เอาแค่นี้แหละ
ฮะ
เอาแค่นี้แหละ
อ่า สุดปลายค่อยเอาเองนะ ค่อยจะไปทำต้นซากุระในห้อง
เอาไปเลย
อ่า
ไปทำค้างถั่วค้างแตงก็ได้
เอ้ย เสือต้นคริดมาส
ฮะ
ฤดูกาลคริดมาสจะถึง
ไม่
เออ
เราสั่งซื้อดอกดอกดอกซากุระจากในเน็ตมาใช่ไหมแล้วก็มาวางมาปักไว้กับต้นไผ่
สวัสดีนะคะ FC
อืม
ไปหวานไปหวาน
ฮะ
หวานหมด
รับเทศกาลวันวาเลนไทน์
โอ้
ปีหน้านะ
มันยังไม่ถึงเลยปีหน้าเนี่ยใกล้ๆเหรอ
อืมใกล้แล้ว
เอาคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสก่อน
มาก่อน
คริดมาสจะถึงเนี่ย
อันนี้มันไซส์อยู่ไซส์ไหนนี่เนี่ย ใช่ใช่ไหม
ไม่ต้องหรอก
ได้ได้ได้ ไม่ใช่แต่ว่าความยาวมันน่ะต้องวัดใหม่
ได้
มีเด้อมีเด้อเก็บขึ้นรถขึ้นเรือเด้อ
เทศกาลขุนมันดีกว่านะพี่เสือจะได้ตังค์อะไม่เอาหรอก
นี่เอา
ไป
เอานี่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 
วาเลนไทน์ก็ไม่เอา
ยอด
อืมวัดระดับ
จ่าเอ็ม
เอา
แล้วก็
เอา
บอก
ดูนา
เทศกาลขุนมันดีกว่า
แล้วอย่าให้ฮึด
จะได้ตังค์
บอกแล้วอย่าให้จ่าเอ็มลงมือทำ
ช่วยกันช่วยกันนะ
ช่วยกันช่วยกันระวังมือด้วยนะ
ถ้าไม่มีคนจับมันก็ไปไม่ได้
มันจะไหลไง
อืม
มันจะเตือนใช่ไหมพี่เสือ
ใช่
เดินเดินหยิบเดินเข้าเดินหยิบนี่น้ำหนักลดไป
เอาคนละอัน
มามาพี่นิดผมมองผมมอง
โอเคได้
นี่เอาลงมาจากในบนรถเหรอ
ใช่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 
ใช่ อาจจะเสร็จแล้วท่านผู้ชม
โอ้ลมหนาวลมหนาวลมหนาว
โอ้
เฮ้ย
ยสามที่ขาด
ท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ยอดสุดยอดสุดยอดเลย
เลื่อยของใครก็ไม่รู้คมคม
ออกออกออก
อืม
อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้เห็นคู่หูเลย
แต่
แต่
อืมแต่
ไปตัดอีก
อืมไปให้เขาตัดดีกว่า
อันนี้ก็ไปด้วย
นะ
เผื่อได้ใช้
ไม่ได้ใช้ก็ก่อไฟ
เออ มีอะไรขนไปให้หมดเลยแถวๆเนี้ย
มันเป็นอยากเลย
เออกระท่อมนี้ก็ขนไปเลยเนี่ย
หืมคนได้เหรอ
เออ
ไม้นี่บอก ไม้นี่บอก
เออ
รื้อไปเลยใช่ไหม
เออ ไปให้บุญเหลือบุญรอดสุมไฟไล่ยุง
ว่าไปเสือ
เหรอ
ทีนี้พอพอแล้วครับติดแล้วครับ
อันนี้ของใคร
เก็บเก็บมีดเก็บมีดเก็บมีด
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ป้าสิริ
มีดอยู่กับใครบ้างเก็บให้หมดเด้อ
มาแล้วเรามาจบคลิปกันมาจบคลิปกัน
นู้นจบตรงรถนั่นแหละ
เรื่อยไม่จบเลย
ฮะเอา
ตรงรถหน้ารถหน้ารถ
เอาแล้วก็อีกอันหนึ่งนะ
หน้ารถหน้ารถ
เออไปเราเราย้ายกล้องมาอยู่ตรงนี้
ไป
ยืนตรงไหน
เก็บเด้อเก็บเด้อ
ถ่ายคลิป
ได้ไหม
มานี่ค่อยเดี๋ยว
ไม่ใช่ มายืนครับเฟรม
นี่ค่อยเดี๋ยวเสือ
เก็บมีดเก็บมีดเก็บมีด
มามาครับเฟรมทุกคน
หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
มามา
เร็ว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 เราจะกลับแล้ว
ถ่ายกับเขา เจ้าถ่ายอยู่ปะ
บอ
ไปแล้ว
เอ็มมาเอ็ม
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้พงสุดาช็อตเด็ดพงสุดาก็
เราก็ถ่ายใส่หัวม้วนอีม้วนที่เรากำลัง
มา
มี
นี่มาทางนี้นี่ไม่มีใครยืน
อ้าว
อืม
มา
อ้าวทำไมไม่ถือไผ่
มา
เอ
ด้วยล่ะ
อกล้ามเป็นมันๆเลยจ่าเอ็ม
เหรอ
ทำไมไม่ถือต้นไผ่คนละลำล่ะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยฮะ
นะ
อ่ะเดี๋ยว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 ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
มาทำอะไรจะได้รู้
เดี๋ยวดูก่อนเป็น
ดูสิ
อ้าวไป
ยังไงเป็นยังไงโอ้ยภาพสวยมากภาพสวย
ดูสิ เห็นกันทุกคนไหม เขาจะว่าฆ่ากันเลยเนาะมาขยับเข้ามา
ภาพสวยอ้าวหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนิตยา
เจ้าของสวนค่ะ
ขอบคุณเจ้าของสวนไผ่
ฝากชมคลิปแกน้อย
ห้านาที
ห้านาที
เตรียมตัวกลับ
เย้
เจ้าของสวนไผ่หน้าตาดีใจด
เจ้าของสวนสวยวันสวยคืน
ี รวย
แล้วก็ให้เจอเนื้อคู่เร็วๆด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณท่านที่ติดตามนะคะ
จองคนนะ
ครับ
เอาหมดทุกคนละบ่เอาหมดทุกคนละบ่
ขอบคุณนะคะ เอามาแล้วค่ะ เอามาแล้วของคอยขึ้นรถแล้ว
ฮะ
ขึ้นรถหมด
เดินทางกลับแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ ขอบคุณที่แวะมาชมให้กำลังใจ
ไป
อ่าชมคลิปย้อนหลังติดด่านให้ด้วยนะครับ
นู่นก็
bye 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 bye
ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยๆนะคะ
นี่นะฮะเจ้าของป่าไผ่
รวยรวยเฮงเฮงนะคะ อุ้ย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 
ใจดีนะฮะ
เดี๋ยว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 กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า
อ้าวกระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า
กระเป๋าอยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
อ้าวน้ำดื่มอยู่ไหน น้ำดื่ม กระเป๋าอยู่ไหน
กระเป๋าอยู่ไหน
อ้าว
ตะกร้าไผตะกร้าไผนะ
อ้าวตะกร้าใครไหนอยู่ไหนตรงไหนตะกร้าใคร
นี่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 อย่าลืมนะ
โอ้ย
อยากเก็บฟางก่อนกลับไปกินก็ได้
เอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
เออเลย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 
เป็นเรือเด้อไปไปไป FC กลับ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 นะคะ
โอ๊ย
FC อย่าหลงเด้อ
มันตันหรือเปล่า
ไว้ก่อนนะคะ
ถ้าไม่พอแล้วพี่เสือค่อยมาใหม่นะ พอไหม
ไอ้นั่งหลังเหรอ
น่าจะพอมั้ง
นั่งหลังก็ได้เลย
อิ๊วเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะโชเฟอร์นะ เรายังไม่ได้นั่งเลยอ่า
อ่ะจองของใครสองจองเลย
อ่ะของนิดสองเครื่องไลฟ์สดกับคลิป
วาง
ใคร
ไว้ตรงวางเจ้าน่ะเดี๋ยวมันโดนหนีบ
อืมขากล้องค่อยหุบไม่ลงเหรอ
บ๊ายบาย
ถ้าไม่พอค่อยมาเอาอีกนะคะพี่เสือ
โอเค
ขอบคุณมากเลย
ไม้อันเนี้ยมัน